อะไรเนี่ย นี่เราอยู่ไหนกัน challenge สุดเหลือเชื่อกำลังรอพวกเธออยู่ พวกเธอต้องแสดงความสามารถพิเศษออกมา นั่นก็คือการวาดรูป ในรอบแรกพวกเธอต้องวาดรูป Pop It คนที่วาดได้ดีที่สุดภายใน1 นาทีจะได้รับของเล่นเจ๋งๆนี้ไปเลย เอาละเริ่มวาดได้ แต่ไม่ใช่ด้วยสีนะ แต่เป็นลูกกวาด Skittles ว้าว นี่มันเจ๋งไปเลย เวลาของพวกเธอเดินแล้ว เริ่มได้ นายบอกว่าเริ่มเหรอ งั้นฉันขอเพิ่มเติมกับลูกกวาดของโปรดกันนะ ลูกกวาด Skittles สีสันสดใส มันจะทำให้รูปของฉันออกมาสวยงาม ฉันว่าฉันทำได้ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า
Yes!
แล้วถ้าฉันเปลี่ยนลูกกวาดเป็นสีจริงๆล่ะ ฉันต้องใช้จานสีและก็น้ำนิดหน่อย เรียบร้อย ตอนนี้ฉันก็มีสีหลากหลายสี เริ่มจากสีเหลือง มาลองวาดกัน มันออกมาดูดีมากเลย
Yes!
นี่ไม่มีทาง ฉันไม่ยอมให้เจนชนะแน่นอน เธอบอกว่าใช้น้ำสินะ ฉันก็ทำได้ ดูสิว่ามันสวยขนาดไหน นี่คือรูปที่ชนะแน่นอนในรอบนี้
Wow!
โอ้ไม่นะฉันจะทำยังไงดี ฉันบังเอิญกินลูกกวาดหมดแล้ว ว้าว บาร์บี้ บางทีฉันจะเอารูปของเธอมา ไม่ได้ยะ ฉันพยายามหนักมาก เอามือไปนะ
What?
เอาล่ะพวกเธอหมดเวลาแล้วเชื่อพวกเราสิว่าเธอวาดอะไรออกมา นี่นายชอบไหม นี่เราเล่นหรือเปล่านายไม่ได้วาดอะไรเลย
No.
ให้ตายสิก็ Skittles มันอร่อยมากนี่นะ ฉันพยายามหนักมากแต่น้ำทำให้กระดาษทะลุเลย
What?
ตอนนี้หัวใจไปกองที่โต๊ะแล้ว งั้นรูปของเธอก็ไม่สำเร็จ แล้วของฉันล่ะ ว้าวเจน เธอคือศิลปินตัวจริง ฉันคิดว่าเห็นได้ชัดแล้วว่าใครชนะ เจนเธอเอา Pop It ยันยักษ์ไปเลย ทำไมรางวัลคงเป็นของฉันต่างหากเหลือของฉัน แอนดี้เธออยากแบ่ง Pop It กันไหม
Yes! What?
เอาสิ อย่าแตะนะ ก็ได้ก็ได้โทษทีเจน บาร์บี้ห้ามฉันเล่นนะ ทำไมเราต้องใช้ซอสเยอะขนาดนี้ เพราะว่าครั้งนี้พวกเธอจะวาดรูปด้วยซอส และรางวัลของพวกเธอครั้งนี้ก็คือปลา และพวกเธอมีเวลา1 นาทีเท่านั้น ฉันว่าเราต้องพยายามให้หนักขึ้น เพราะว่านี่มันคือกฎ รางวัลดีๆไปแก่คนที่วาดที่สวยที่สุด ส่วนรางวัลได้แย่ก็เป็นของคนที่วาดได้แย่ที่สุด ครั้งนี้ฉันจะไม่กินมันแน่นอน
What?
ฉันอยากชนะ
What?
แอนดี้ทานโทษนะ แต่เธอยังขยะมาใส่ฉันเต็มไปหมดเลย โอ้โทษทีนะเจน ฉันไม่ทันสังเกต ไม่เป็นไรหรอก เธอกำลังทำอะไรนะช่วยเธอเหรอ ฉันก็แค่รู้สึกผิด ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงมือแล้ว ฉันจะใช้ซอสอันไหนดีนะ ดูเหมือนว่าไม่ต้องเลือกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน มันเป็นตัวเลือกที่ดีเลย ฉันหวังว่ามันจะออกมาเป็นปลาสวยๆแอนดี้เธอทำได้ดีมากปลาของเธอดูดีมากเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของฉัน แล้วฉันจะวาดรูปได้ด้วยนิ้วของฉันเลย ฉันเอาชนะพวกเธอได้ง่าย แต่มาลองชิมกันหน่อยดีกว่า โอ้ว้าว อร่อยจัง เอาล่ะ เสร็จแล้ว แถมซอสก็หมดแล้ว ฉันบอกว่ามันจะไม่หล่นลงมานะ โอ้ไม่จริง ฉันทำมันลงไป รูปฉันเช้งหมดเลย พวกเธอหยุดได้ ถึงเวลาแสดงผลงานของพวกเธอแล้ว
What?
หมดเวลาแล้วเหรอ ให้ตายฉันยังไม่ได้วาดเลย เจนเธอเริ่มก่อน เจนทำได้ดีมาก ฉันชอบรูปของเธอมากเลย อันนี้เดี๋ยวนั่นสิ มันสวยมากเลย เธอไม่ควรไว้ใจฉันมากเกินไป นายชอบงานของฉันไหม ฉันพยายามเต็มที่เลย ฉันคิดว่ามันตลกเหรอ อะไรกัน แล้วรูปของฉันหายไปไหน ฉันว่าบาร์บี้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ บาร์บี้ งานของเธอกลางๆนะ เจนทำได้ดีกว่า เธอทำได้ยังไงบาร์บี้ ฉันไม่อยากแพ้นี่ แอนดี้เอาปลาไป บางทีครั้งต่อไปเธอจะพยายามให้มากขึ้น
Come on!
แต่ฉันเกลียดปลา ไม่ต้องห่วง ฉันรู้วิธีช่วยเธอ ฉันมีที่เผามาด้วย เธอสามารถทำอาหารกลางวันอร่อยๆจากปลาตัวนี้ได้
Yes!
แล้วมันใช้ยังไงล่ะ ต้องเปิดยังไงนะ โอ้ ฉันรู้แล้ว โทษทีนะบาร์บี้ เจนเธอนี่ฉลาดสุดๆ ดูสิมันน่ากินขนาดไหน มันจะยิ่งดีกว่าและอร่อยกว่าถ้าเราเพิ่มผักลงไปสักนิด และทุกอย่างมันก็สมบูรณ์แบบ เจนเธอนี่มันอัจฉริยะจริงๆน่าอร่อยจัง รอบนี้รางวัลค่อนข้างแปลกแต่ว่าหรูหราสุดๆชุดเดรสแสนสวยรอพวกเธออยู่ ว้าวสวยจัง นี่พวกเธอได้ยินฉันไหม ฉันได้ยินนายและเลิกคุยได้แล้วถึงเวลาวาดได้ เวลากำลังเดิน ว้าวฉันไม่เคยใช้ปากกา 3D มาก่อนเลย ฉันด้วยแต่ฉันว่าฉันทำได้ มันออกมาสวยมากฉันว่าปากกา 3D ใช้งานได้ง่ายกว่าที่คิด แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ก่อนอื่นต้องสร้างชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแยกกัน ฉันว่าฉันทำได้ดีมากเลย ฉันว่าฉันจะเริ่มจากส่วนบนก่อน
Cool!
ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นอีก ฉันไม่สนชุดเดรสนั่นหรอก ฉันวาดรถดีกว่า มันจะต้องดูเท่และเร็ว
Awesome!
ดูสิว่ามันเท่ขนาดไหน เธอทำตัวเหมือนเด็กเลย ฉันว่าชุดเดรสของฉันมันออกมาสวยมาก โอ้ไม่นะ มันยังแข็งแรงไม่พอ นี่แอนดี้เธอใช้ปากกา 3D เก่งมากเลย บางทีเธออาจจะช่วยฉันได้เหมือนกัน ได้สิแน่นอน เด็กผู้ชายจะรู้อะไรเกี่ยวกับการทำชุดเดรส เอาล่ะพวกเธอแสดงให้ฉันดูพวกเธอทำอะไรบ้าง เวลาหมดลงแล้ว ว้าวแอนดี้นายทำให้ฉันทึ่งไปเลย แต่มันไม่ใช่ของฉันนะ แต่บาร์บี้เธอทำให้ฉันผิดหวัง และไอ้ครึ่งที่เหลือของชุดอยู่ไหน เอาไม่นะฉันนึกว่ามันติดกันอยู่ โทษทีแต่ชุดของฉันก็หลุดเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ยังไงฉันก็ตัดสินใจให้แอนดี้เป็นผู้ชนะไปแล้ว ยินดีด้วยกับชุดใหม่ของนาย ไม่เอานะ นี่มันแย่มากเลย แอนดี้กำลังจะเป็นดาวในสตาร์แน่นอน <laughs> ฉันคือพระราชาของวังนี้ แต่มงกุฎจะเป็นของพวกเธอภายใน1 นาทีถ้าเธอวาดรูปออกมาได้สวยนะ ฉันชอบมงกุฎแบบนั้นมากๆเลย อ๋อใช่เจนมงกุฎดูเหมาะกับเธอมาก พอกันทีคู่รัก เวลาของเธอกำลังเดิน เร็วเข้า แล้วเราจะวาดด้วยเครื่องสำอางได้ยังไง
Oh my
ฉันไม่รู้วิธีใช้มันด้วยซ้ำ
Hey!
ฉันว่ารูปของฉันต้องออกมาสวยแน่ๆ แอนดี้เอาลิปสติกออกมาวาดรูปสิ โอ้ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ในจุดนี้พวกเขาต้องเอาชนะฉันแน่ๆฉันจะทำยังไงดี อ๋อ นี่ไงล่ะ glitter สีทองพวกนี้ช่วยฉันได้แน่นอน
What?
นี่มันอะไรนะ ฮะฮะฮะเจ้า เอาไม่นะฉันขอโทษเจนฉันไม่ตั้งใจไม่ใช่ฉันจริงๆนะ ตอนนี้รูปของฉันพังหมดแล้ว ฮะสมควรแล้ว เอารูปของฉันไปสิฉันให้เธอไม่ต้องห่วงนะ ขอบคุณเธอนี่มันสุภาพบุรุษจริงๆ ตอนนี้ฉันก็แค่ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย
Okay.
ฉันจะทำมงกุฎจากรูปของเธอเหมือนกันแต่เป็นการพับกระดานนะ นี่มันดีกว่าการวาดรูปซะอีก ตอนนี้พวกเขาไม่เหลือเวลาวาดมงกุฎสวยๆแล้ว และฉันก็มีโอกาสอีกเยอะเลย ฉันคิดว่าใส่ glitter ลงไปน่าจะสมบูรณ์แบบ และฉันว่าฉันต้องชนะแน่นอน ที่เหลือแค่ใส่ glitter ลงไป มันสวยมาก ว้าวยอดไปเลย ก็มันคือมงกุฎของฉันนี่นา ทุกคนถึงเวลาโชว์ผลงานชิ้นเอกของพวกเธอแล้ว เจนนี่มันไม่ดีเลย เธอทำได้ดีกว่านี้นะ
Hey!
ส่วนฉันพับโอริกามิมันเจ๋งใช่ไหม สวยดีแต่ฉันอยากได้รูปวาด แบบของฉัน นั่นเยี่ยมไปเลยทำได้ดีมากบาร์บี้นี่คือมงกุฎที่เดียวที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลยดังนั้นถ้าคือคนที่ได้รางวัลไป ว้าว
Oh my God.
ตอนนี้ฉันก็เป็นเจ้าหญิงตัวจริงแล้วไม่เหมือนเจน ตอนนี้ฉันก็แค่ต้องรอให้เจ้าชายมาหา โอ้เขาอยู่นี่ ว้าวมาเร็วมากเจ้าชายที่รักจะพาฉันไปอาณาจักรของคุณไหม ฮ่าฮ่า อาณาจักรสิว เอาไม่นะฮ่า แล้วรู้อะไรไหมเจนฉันก็เป็นมงกุฎให้เธอเหมือนกัน มันอาจจะไม่ทำมาจากทองแต่มันทำด้วยความรัก แล้วก็มีดอกไม้สำหรับเธอด้วย ขอบคุณนะแอนดี้ งั้นไปกินไอศครีมกันเถอะ แน่นอนไปสิ ฉันรักงานของฉัน ฉันนั่งได้ทั้งวันเลย แถมได้เรียนรู้วิธีต่อสู้ด้วย ฉันคือนินจาเต่า สวัสดี ฉันมาเก็บตัวอย่างเพื่อไปตรวจ ก่อนอื่นฉันขอดูก่อนว่าอะไรอยู่ในกล่อง ไม่ เราไม่ต้องการหมอ ออกไปได้แล้ว ฉันต้องการตรวจร่างกาย และถ้าเธอไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในคุก งั้นฉันต้องตรวจเธอด้วยที่ส่วนก้น ถอดกางเกงสิ รู้อะไรไหม ไปตรวจนักโทษดีกว่า เขาดูป่วยๆ
Could you please?
เขาอยู่นี่ไงหมอ ตรวจเขาได้เลย อะไรนะ เออ ใช่เลย ฉันปวดท้องมาก ฉันว่าเขาป่วยมากๆ ฉันไม่รบกวนพวกเธอดีกว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดูสิแอนดี้ ฉันเอาสัตว์เลี้ยงมาให้เธอแล้ว หวังว่าฉันไม่เอามาผิดนะ ไง ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้เหรอ อะไรกัน ไม่ใช่ นี่มันแมว เพื่อนของฉันคือ โอเค ฉันสับสนนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันมาอีกฮัชชิวดีเลย แต่เธอไปดีกว่าตอนนี้ฉันแพ้แมวฮัชชิวไม่ต้องห่วง ฉันมีสลิงกับยาด้วย จะฉีดมันให้นาย ก็ไม่เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว ไม่จำเป็นหรอก เธอวิ่งตามแมวไปดีกว่า ก่อนที่มันจะทำให้เธอถูกจับ เดี๋ยวฉันก็ดีขึ้น
Uh-oh.
ตอนนี้ฉันมีมื้อกลางวันแสนอร่อยรออยู่ อ๋อแมวมาจากไหน มันเข้ามาในตึกได้ยังไง ไม่เป็นไร เจ้าแมวน้อยขอโทษนะ แต่ฉันต้องโยนแกออกไป
P.U.
ไปซะ โอ้ไม่นะ ฉันว่าเราถูกจับได้แล้ว ฉันจะลังล้ม อ่ะเราต้องรีบหนีก่อนที่ตำรวจจะฟื้น
No!
หวังว่าครั้งหน้าฉันจะโชคดีกว่านี้นะ
Uh-oh.
สวัสดี ฉันมาทำความสะอาด ปล่อยให้ฉันเข้าไปด้วย เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นฉันต้องตรวจค้นเธอก่อน บางทีเธออาจจะมีของอันตรายหรือของผิดกฎหมาย อย่าเล่นมุกนะ ฉันแค่พนักงานทำความสะอาด อยากได้คิดเคสไหม ฉันมีอันนึง ว้าวขอบคุณมาก แต่อย่านึกว่าฉันคิดว่าช็อกโกแลตสำคัญกว่างาน เปิดให้ฉันดูว่าอะไรอยู่ในถัง ในนี้มันไม่มีอะไร สวยแล้ว ฉันทำไงดี ทำไมเธอถึงรบกวนฉันอย่างนี้ฉันทำความสะอาดทั้งตึกเพราะงั้นเลิกล้างได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น เอาหลับไปได้แล้ว อย่างน้อยก็สะอาดขึ้น เย้ ขอบคุณ แอนดี้ฉันเอาเพื่อนของเธอมาแล้ว ฉันเจอพวกมันทั้งสามเลย สามเหรอ แต่ฉันมีตัวเดียว ไม่จริง ฉันเจอปลาทองสามตัว ปลาเหรอ ใครเรียกปลาว่าเพื่อน ไม่ใช่ปลา
What?
แต่เพื่อนของฉันคือ
Oh.
เดี๋ยว เงียบก่อน ตำรวจกำลังมา ซ่อนปลาแล้ว ซ่อนเหรอ ฉันต้องทำยังไง ที่ไหนดี อ๋อรู้แล้วโถส้วมไง มันมีน้ำในนั้นก็หมายความว่าปลาจะปลอดภัยในนั้น ฉันหวังว่าเธอไม่สงสัยนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมน้ำถึงเต็มพื้นเลย ทำไมพวกเธอถึงอยู่ที่นี่ ฉันกำลังจะ ปวดห้องน้ำเนี่ย อ๋อ เราต้องรีบไปแล้วล่ะ
Hey!
ฉันหวังว่าเจนจะหาเพื่อนรักของฉันเจอนะ ฉันรู้สึกเหงามากเมื่อไม่มีเขา ฉันคิดถึงหมาของฉันมากเลย สวัสดี ฉันชื่อเจอรี่ และฉันมาที่นี่เพื่อซ่อมห้องขัง นี่คือกล่องอุปกรณ์ของฉัน ตรวจเลยสิ ทุกอย่างดูปกตินะ เข้าไปได้
Okay.
หยุดก่อน คนอื่นเธอช่วยดูเก้าอี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม มันหักแล้ว ฉันนั่งไม่ได้เลย
Uh-oh!
เก้าอี้เหรอ ใช่ มันเกิดขึ้นตลอดแหละ ฉันต้องใช้อะไรไม่อะไร แค่เทปเหนียวๆน่ะ เทปเหรอ ใช่ เข้าไปสิ อีกแล้วเจ้านายจ้างถูกอีกแล้ว มานี่ก่อนสิ เรามีปัญหากับหลอดไฟน่ะ ถ้าเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยได้ไหม
Okay.
แน่นอน ได้สิ ตอนนี้ฉันต้องคิดว่าจะเข้าหาแอนดี้ได้ยังไง อ่ะฮะ ฉันแค่ต้องเจาะรูใหญ่ๆที่กำแพง ฉันว่าค้อนจะช่วยได้ กำแพงนี่แข็งแรงกว่าคุกที่อื่นเลย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีสว่าน อะไรกัน ดูเหมือนว่าต้องใช้พี่บ้อมซะแล้ว อ่าฮะ นี่สิได้ผลแน่นอน ทำไมนานจัง ไม่ต้องห่วง ฉันแค่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟน่ะ ในที่สุดแอนนี่ก็ได้เจอเพื่อนของเขาแล้ว เขาอยู่ไหน เขาเข้ามาในรูนี้ไม่ได้แน่นอน อะไรเนี่ย มันคือหนู
What?
เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีหนูในกำแพงล่ะ
Uh-oh!
ก่อนที่จะใส่กันไปเราต้องชิ่งแล้ว
Hey!
สวัสดี ฉันจับใบลายได้ มันคือตัวฟอเรสขี้ขโมย
Hey!
เราต้องเอามันเข้าคุก ว้าว ทุกคนพยายามจับมันตั้งนานน่ะ
Okay.
เข้าไปสิ ห้องขังอยู่นั่น แล้วกล้วยของฉันอยู่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้น เจน เธอเอาเพื่อนของฉันมาแล้วใช่ไหม ใช่แล้วเขาอยู่นี่ แล้วเธอดีใจไหมล่ะที่ได้เจอเขา อะไรนะนี่มันตัวเฟอร์เรตมันแปลกมาก นั่นไม่ใช่เพื่อนของฉันสักหน่อย ฉันเริ่มจะเหนื่อยกับเรื่องนี้แล้วนะ น่าสงสารจัง
What?
แล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เธอไม่ใช่ตำรวจนี่ ฉันต้องทำงานของฉันแล้ว เอ้า แล้วอาวุธของฉันไปไหน ดูเหมือนเจ้าเฟอร์เรตนี่จะขโมยเก่งมาก อะไรกันเนี่ย เราต้องไปแล้วยกโทษให้เราด้วย หยุดนะฉันจะตามจับพวกเธอ ไม่ เธอจะไม่ ฉันไม่ปล่อยเธอหรอก รู้อะไรไหม ฉันจะไม่ให้อาหารเธอวันนี้ เอากล้วยไปสิ นี่คืออาหารที่เธอต้องกินในวันนี้และพรุ่งนี้ด้วย ให้ฉันผ่านฉันเอาอาหารมาให้นักโทษ
Hey!
หวังว่าไม่ได้มีสัตว์อยู่ข้างในนะ
Okay.
เราเพิ่งมีปัญหาเรื่องตัวเฟอร์เรตนะ เธอกำลังพูดถึงอะไร มันจะมีสัตว์ในนี้ได้ไงฮะ โอ้ ฉันขอไก่ทอดได้ไหม ฉันกำลังหิวมากเลย
No!
แน่นอน กินให้อร่อยนะ ขอบคุณ ในที่สุดฉันก็ได้กินอาหารสักที
What?
เดี๋ยวก่อนนะ แล้วขนสัตว์มาจากไหน ฉันว่าฉันรู้แล้ว แอนดี้ นี่ฉันเอง เจน ฉันเอาเพื่อนของเธอมาให้ จริงเหรอ ในที่สุด ฉันรอตั้งนานเนี่ย ฉันตามจับมันเป็นชั่วโมงเลยนะ มันทั้งเร็วทั้งกระโดดสูงมากเลย นี่เหรอ โอ้ไม่เอานะ นี่มันกระต่าย ที่ฉันอยากได้ก็คือ เงียบก่อนเธอมาแล้ว ฉันนึกออกแล้ว เป็นเธออีกแล้ว และก็อีกแล้วกับสัตว์พวกนั้น อะไร สัตว์อะไร ใต้ฝาไงฉันรู้นะ เธอพูดถึงอะไรไม่มีสักหน่อย เช็คดูกันได้ เป็นไปไม่ได้ มันต้องมีสัตว์อยู่ในนี้สิ ฉันเห็นขนสัตว์อยู่ที่ไก่ของฉัน เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย เธอจินตนาการไปเอง จินตนาการเหรอ ไม่มีทาง ฉันจะหามัน ฉันรู้ว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ ฉันก็แค่รับอาหาร เป็นกระต่ายที่ดีมาก แต่มาอยู่ใต้หมวกฉันแบบนี้ หยุดนะ เธอกำลังจะไปไหนน่ะ โอ้ ฉันมาหาแอนดี้ ฉันเป็นภรรยาเขา เราเป็นครอบครัวและมีลูกน้อยด้วยกัน
Wow!
ก็แค่เด็กคิดถึงพ่อน่ะ เด็กน้อยเหรอ แน่นอนเข้าไปสิ แอนดี้ไม่เห็นพูดอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลย แอนดี้ไง ฉันอีกแล้ว แล้วดูว่าครั้งนี้ฉันเอาอะไรมา ทำไมเธอไม่มาใกล้ๆล่ะ มันเป็นหมา เพื่อนยากของฉัน ในที่สุดแกก็ได้มาอยู่กับฉัน ฉันคิดถึงแกมาก เอามันเข้ามาสิ เอามันตัวใหญ่เกินไป มันผ่านซี่กรงไม่ได้โอ้จับมันไว้ มันกำลังวิ่งหนี ฉันชอบฮอทดอกจัง เกิดอะไรขึ้น
What?
ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นสวนสัตว์นะ นี่เจ้าหมา แกกำลังไปไหนนะ อ๋อฉันถูกโจมตี เอามันออกไปที ดูเหมือนว่านี่เป็นโอกาสที่ช่วยแอนดี้แหกคุก กุญแจอยู่นี่เอง ปล่อยฉันออกไปที แน่นอน เธอเป็นอิสระแล้ว แต่ฉันต้องหากุญแจที่ถูกต้องกันนะ ฉันรู้วิธีทำให้สัตว์สงบลงได้ แกอยากได้ฮอทดอกไหม ฉันรู้ว่าแกอยากได้ ตอนนี้ก็ไปกัน แกกำลังจะเข้าคุกเหมือนกัน อ่ะฮะ พวกเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่มีอะไร ก็แค่ ยืนเฉยๆนะ เจ้าหมาน้อยกำลังจะได้อยู่กับเจ้าของแล้ว และจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนาน เย้ เพื่อนรักของฉัน ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนฉันก็กลับบ้านได้ ไม่มีทาง เร็วๆนี้เธอเพิ่งเปลี่ยนคุกเป็นสวนสัตว์ ดังนั้นเธอต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังด้วย ตอนนี้พวกเธอก็สร้างปัญหาให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราคาดไว้เลย แต่ไม่เป็น